สวัสดีค่ะ มื้อนี้ตรงกับวันที่ 14 พฤษภาคม 2567 ค่ะพี่น้อง วันนี้วิถีชีวิตเรียบง่ายก็จะเดินทางไปลงหนองจับปลาค่ะ เพิ่นก็ยังเปิดให้ลงหนองจับปลาอยู่เนาะค่ะ จะเดินทางไปที่บ้านพรเจริญ วังตามัว อำเภอเมืองจังหวัดนครพนมค่ะพี่น้อง มื้อนี้ไปลุ้นนำกันเด้อว่าบ่าวนุเพิ่นจะจับปลาได้บ่เนาะค่ะ เพราะว่าหนองนี่เพิ่นบอกว่า 7 ปีนี่ยังบ่ทันได้เปิดเลยเด้อค่ะ จะเป็นหนองน้ำขนาดลึกเลยเนาะค่ะ ปลาส่วนมากก็จะเป็นปลาปล่อยค่ะ จั่งใดมื้อนี้เราก็ไปลุ้นนำกันเด้อ พาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศการจับปลาเนาะค่ะ ไปพ้อกันอยู่หน้าหนองน้ำเลยเนาะค่ะ ได้บัตรมาแล้วค่ะพี่น้อง บัตรราคา 150 บาทเด้อ ถ้าเป็นแหแพเนาะค่ะ 150 บาท
เล็กก็มีมักพอดีก็มี
ตอนนี้พวกเราก็มาถึงหน้าหนองแล้วเนาะค่ะพี่น้อง
ได้ครับได้
เพิ่นประกาศบอกว่ามีเทิงน้ำลึกน้ำตื้นค่ะพี่น้อง เป็นหนองน้ำขนาดกว้างเลยเหรอค่ะพี่น้องหลายไร่มากๆเลยค่ะ
เพราะว่าความพอดีของแต่ละคนนี่บ่คือกัน บางคนก็มักน้ำเลิก
บ่าวนุว่าเป็นร้อยไร่ค่ะเนี่ย
บางคนก็มักน้ำตื้น แต่ว่า งานใหญ่เลิกกับพอดีก็ต้อง เอากฎกติกาเอาหมู่ฝูงมาใส่กันมันจังจะสำเร็จได้
บ่าวนุเพิ่นออกไปหาหม่องแล้วเด้อค่ะพี่น้อง ไปเมืองหม่องว่าหม่องใดเป็นตาคือเป็นตามีปลาจั่งซี้แหมค่ะ
แต่ฉะนั้นแล้วก็ขอฝากนะครับเด้อ
ไปรอจอบปลาเนาะค่ะ
คิดว่ามื้อนี้
ไปมันมานเด้อบัด
ก็ถือว่าจะไม่มีเหตุการณ์ที่ผมเล่าแล้วเกิดขึ้น ในบริเวณชุมชนของเรานี้แต่ฉะนั้นแล้วก็ คณะกรรมการเราตอนนี้
เปิดแล้วเด้อจ้าพี่น้อง 9 โมงเช้ามาเด้อบาดมาลุ้นนำกันค่ะ
เอาลงแล้วลงแล้ว
มันมานกันทุกคนเลยเด้อจ้ามื้อนี้
ตัวใหญ่ขึ้นหรือยัง เอาไปเรื่อยๆครับเอาไปเรื่อยๆ
บ่าวนุมุดน้ำเพิ่งจะขึ้นมาบนแพค่ะ ได้ปลาติดมานำบ่เนาะ แต่ได้อยู่แล้วค่ะ ได้อยู่เนาะ ติดขึ้นแหมานำอยู่เด้อพี่น้อง เสื้อสีน้ำเงินเด้อมื้อนี้ ใส่เสื้อสีน้ำเงิน ปลาติดสะดุ้งสองตัว ตอนนี้เวลา 11 โมงเช้าค่ะ สะดุ้งมันก็เริ่มทยอยเก็บแล้วเนาะค่ะ เป็นบางคนเนาะ บางคนก็ยังบ่ได้เก็บอยู่ค่ะ ได้อยู่เนาะค่ะนี่ ได้อยู่ปลานิลเนาะพี่น้อง <laughs>
อยากกินข้าวแซ่บได้กินปลาแปะแซ่บดีนักหนา ผู้ชายไม่รักกินเป็นดวงตา แล้วแต่จะหาใครทอง เจ็บโอระลายแน่นอนป้าจะทอนั่งแล้วแปรเปลี่ยนหักคอลายไปใช้สังเพียนเห็นหน้าว่าเขาแล้วพวกเขาหนีไม่บอกเกี่ยงแล้วพวกเขาเรา
น่าจะกลับแล้วนะคะพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งปลานำกันเด้อบัด ว่ามื้อนี้จะหมานบ่เนาะค่ะ เก็บของแล้ว
นี่บ่ค่อยหมาน
<laughs> วันนี้ได้ปลานิลจักโต
จักโต สอง สาม สี่ นิลหกเจ็ดโต
ปลานิลเจ็ดโตพี่น้อง ฮะ ไปเก็บ กลับบ้านกัน กลับกันเด้อบ้านค่ะ ขอบคุณสำหรับปลาเด้อค่ะ จะเดินทางกลับแล้วเนาะค่ะ มาดูกันใหม่เด้อพี่น้อง ปลาที่บ่าวนุได้มานี่ก็นะคะ ปลานิลเนาะ ปลานิลจะใส่นี่เนาะ หกเจ็ดตัว แล้วก็มีปลาตองหน่อยตัวหนึ่งค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ค่ะ ตอนนี้พวกเราก็กำลังเดินทางกลับเนาะค่ะพี่น้อง ก็จะปิดฤดูกาลจะลงหนองจับปลาแล้วเด้อค่ะ อยู่ในเขตแม่น้ำโขงเนี่ยค่ะ อยู่จังหวัดนครพนมนะคะ มันก็จะปิดให้จับปลาวันที่ 16 พฤษภาคม 2567 เนาะ พอต่อไปก็จะเป็นช่วงฤดูปลาวางไข่เนาะค่ะ ต่อไปนี้พวกเราก็จะลงคลิปในการทำงานชีวิตประจำวันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ทำงานหาอยู่หากินต่อไปค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จะลาพี่น้องทุกคนไปก่อนเด้อค่ะ แล้วพ้อกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ